เคยไหมในขณะที่เราอยู่เฉยๆบางทีเรารู้สึกเหนื่อยรู้สึกท้อ รู้สึกหมดกำลังใจรู้สึกว่าเอ๊ะ เราจะไปต่อยังไง โดยไม่มีสาเหตุไม่อยากทำอยากอยู่นิ่งๆลักษณะนี้ก็คือเราอาจจะหมดพลังงานในตัวเองถ้าเราหมดพลังงานในตัวเองเราต้องไปชาร์จแบตค่ะอ่าไปชาร์จแบตยังไงทำอะไรในสิ่งที่เราอยากทำ ทำในสิ่งที่เราชอบทำในสิ่งที่เรารักหรือว่าเราเลือกงานในการทำแล้วเรามีความสุขนั่นแหละค่ะมันจะเป็นการเติมเต็มพลังงานให้เรากลับคืนมาเป็นคนเดิมที่มีพลังงานเปี่ยมล้น ครูถาเคยเป็นบางทีไม่รู้สาเหตุอยู่เฉยๆก็อยากพักอยู่เฉยๆไม่อยากทำอะไรอย่างนี้เคยเป็นนะคะฉะนั้นเราต้องเติมเต็มพลังให้กับตัวเองค่ะ คิดถึงเป้าหมายของเราเอาไว้คิดถึงเป้าหมายแล้วในขณะที่เราทำอะไรก็ตามขอให้เราคิดถึงความสุข ความสุขที่เกิดขึ้นในขณะที่เราทำไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามถ้าเรามีความสุขพลังงานมันก็จะมาเองค่ะเหมือนวันนี้ที่ครูถาออกมาทุ่งนาครูถาชอบธรรมชาติ บอกว่ารักธรรมชาติชอบธรรมชาติก็ไปอยู่กับธรรมชาติอ่าวันนี้รู้สึกมีความสุขได้ยินเสียงนกไหมคะมีเสียงนกเสียงลมพัด อ่ามีสายน้ำมีต้นไม้ใบหญ้าหรือว่าต้นข้าวรู้สึกมันสบายหูสบายตาหรือรู้สึกมันสบายใจนะคะนั่นแหละค่ะการที่เราเติมเต็มพลังงานให้ตัวเองระหว่างทางไม่ว่าเรื่องใดก็ตามจะทำให้เรานั้นมีพลังในการที่จะเดินทางต่อไปการทำงานอะไรก็ตามบางทีมันอาจจะเหนื่อยมันอาจจะท้อแต่เราให้เข้าใจตัวเองแล้วก็ดึงพลังงานเข้ามาดึงสิ่งดีๆที่เราอยากทำไปทำ มันจะมีความสุขมีความสุขเมื่อเรามีความสุขในขณะนั้นระหว่างทางที่เราทำให้อยู่ในปัจจุบันเรามีความสุขในปัจจุบันทำปัจจุบันให้ดีที่สุดนะ แล้วมีความสุขในจุดนั้นพลังงานมันจะมาเอง เราจะรู้สึกดีนี่ลมพัดเย็นสบายมากเลยค่ะอากาศดีมากๆรู้สึกสดชื่นเหมือนกับบางทีนี่ทำงานเหนื่อยๆเนาะเมื่อกี้นี่ เราก็ทำงานเหนื่อยๆแล้วปิดเทอมแล้วก็ไปเที่ยวไปพักผ่อน หรือว่าไปดูบรรยากาศที่อะไรที่มันแตกต่างอะไรที่เรายังไม่เคยเห็นเนาะเราได้ไปเจอได้ไปพบได้ไปเห็นมันสร้างความตื่นเต้นอ่าสร้างความตื่นเต้นให้กับเราแล้วแล้วพลังงานมันก็มานะคะนั่นแหละค่ะ เราเติมเต็มชีวิตของเราด้วยความสุขในระหว่างทางไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับใครให้เรามีความสุขณ ณจุดที่เราอยู่เนาะ ไม่ว่าอยู่ที่ไหนเรามีความสุขมีความสบายใจการทำงานก็รู้สึกมันมันดีมี